สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ Socialcam ก็มาพบกับอาร์มอีกคลิปหนึ่งแล้วล่ะ คลิปนี้ทำตามคำเรียกร้องของน้องๆทุกคนนะฮะที่ให้มาพูดถึงเรื่องของให้อัปเดตหน่อยนะเรื่องของอาหารเสริมการกินอะไรอย่างเงี้ยขอนั่งเป็นกันเองหน่อยนะเรื่องของอาหารเสริมการกินว่า ตอนนี้พี่กินอะไรบ้างคะทำอะไรยังไง แล้วก็หนูมีข้อสงสัยนิดนึงเรื่องของว่าการเนี่ยคอลลาเจนเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงจริงๆเราพี่ทำคลิปบอกไปหลายครั้งแล้วนะฮะแต่น้องหลายคนก็อยากจะรู้ว่าพี่อยากกินอะไรอยากกินแบบพี่เลยอะค่ะคือหนูไม่อยากไปเลือกไปลองอะไรแล้ว เพราะว่าหลายๆคนถ้าติดตามพี่จะรู้อยู่แล้วนะฮะว่าพี่เป็นคนที่แบบลองทุกอย่างลองทุกยี่ห้อแล้ว ตอบก่อนเนาะว่ากินอะไรตอนนี้กินเป็นยี่ห้อนี้อย่างเดียวนะฮะก็คือ Ultimate Collagen นะฮะตัวนี้ 250,000 มิลลิกรัมไม่ได้ว่าไม่ได้กินเข้าไป 250,000 มิลลิกรัมหมดนะคือกระปุกเนี่ยทั้งกระปุกนะฮะ 250,000 มิลลิกรัมทำไมพี่ถึงเลือกกินคอลลาเจนชนิดนี้ใช่ไหมอย่างแรกเลยเนี่ย Ultimate เนี่ยมันต่างจากคอลลาเจนยังไง อย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่า ถ้าเกิดเราไปดูในตามท้องตลาดเนี่ยคอลลาเจนมันมีหลายแบบ มันจะมีทั้งเป็นคอลลาเจนเม็ดคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยเราพี่ลองมาหมดแล้ว แต่นะตอนเนี้ยพี่กลับมากินแบบที่เป็นแบบชง เพราะมีความรู้สึกว่าตัวเนี้ยกินแล้วเห็นผลดีเห็นผลไวกว่าก็คือดีกว่าแล้วที่สำคัญคือตัวนี้เป็นคอลลาเจนแท้แล้วพี่ไม่ได้พูดแบบว่าไก่กาอาราเล่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันมีวิธีการดูยังไง Ultimate เนี่ยคอลลาเจนเนี่ยก็คือว่ามันเป็นคอลลาเจนจากประเทศญี่ปุ่น ถ้าเกิดเรา ศึกษาหาข้อมูลดีๆนะฮะอย่างตัวพี่เนี่ยก็พอจะมีความรู้อยู่บ้างนะคอลลาเจนเนี่ยมันมีมาจากหลายประเทศนะมันมีทั้งจากเกาหลี เกาหลีเนี่ยมันจะเป็นเกรดที่ มันจะไม่ดีไม่ใช่ว่าไม่ดีเลยนะแต่มันก็จะมีค่อนข้างคาว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดมาจากเกาหลีส่วนมากก็จะทำเป็นเม็ดเพราะมันจะกินง่ายกว่า แล้วมันก็จะมีจากญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็คือดีสุดอเมริกาก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วก็มีจากจีนจีนนี่ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นของจีนเนี่ยนึกออกไหมแต่ตัวนี้มันเป็นของญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยให้ประสิทธิภาพที่ดีแล้วก็สามารถดูดซึมได้อย่างเต็มที่เหมือนกันแล้วที่สำคัญคือเนี่ยพี่จะบอกวิธีการกิน อย่างแรกคือเนี่ยให้เรานะฮะตักมากินวันละ1ช้อน อย่างในกระปุกของมันเนี่ยมันจะมีช้อนเป็นโต๊ะเป็นคัพอย่างเงี้ยนะฮะ ตักมา1ช้อนแล้วใส่นี้ไป วิธีที่เราจะดูว่าคอลลาเจนตัวนั้นเนี่ยมันเป็นคอลลาเจนที่มีคุณภาพดีหรือเป็นคอลลาเจนที่เกรดสูงหรือไม่เนี่ยให้เราดูตอนละลายน้ำถ้าเกิดนะว่ามันเป็นคอลลาเจนที่ดีเวลามาละลายเนี่ยเราแทบไม่ต้องคนเลยนะบางยี่ห้อน้องเอ้ยที่เห็นแบบโอ้โหคนแทบตายอันนี้คือทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะประมาณ1นาทีคอลลาเจนจะเกิดการแตกตัวแล้วน้ำจะกลายเป็นสีใสทันที แล้วที่สำคัญคือน้องสามารถผสมน้ำส้มน้ำอะไรอย่างเงี้ยได้ แล้วกลิ่นคาวน้อยมาก เห็นผลจริงสามารถดูดซึมได้ไว แล้วที่สำคัญคืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดคนเราเนี่ยอายุอย่างพี่ 25 แล้วเนี่ยการผลิตคอลลาเจนมันจะน้อยลง เพราะฉะนั้นแล้วการกินนี้ช่วยไปมันก็จะช่วยทำให้ผิวของเรามันเด้งเต่งตึง แล้วมันก็จะเนียนนุ่มดูขาวใสขึ้น เห็นไหมอันนี้คือพี่ไม่ได้คนเลยนะ การแตกตัวจะเริ่มแล้วเนี่ยคือพี่เป็นเม็ดๆจะแตกหมดแล้ว แล้วน้ำจะกลายเป็นสีใส น้องสามารถใช้วิธีนี้นะฮะทดสอบกับคอลลาเจนทั่วไปเพราะบางยี่ห้อเนี่ยมันต้องทั้ง shake ทั้งเขย่าบางทียังแบบยังเป็นก้อนอยู่เลย ถ้าเป็นคอลลาเจนที่เกรดดีจริงๆ จะต้องเป็นลักษณะประมาณเป็นอย่างนี้เลยนะ ทดสอบได้ แล้วก็ที่สำคัญคืออย่างเงี้ยวันละแก้ว 7 วันน้องรู้เรื่องริ้วรอยต่างๆ ดีขึ้นหน้าพี่คือตึงขึ้นเลยอ่ะคือผิวอ่ะดีขึ้น พี่สามารถกล้าเทียบกับผิวคนที่อายุเท่าพี่ได้ว่าพี่โอเคใสและเด้งกว่า นะฮะอย่างเงี้ยทิ้งไว้1 นาที ถ้าเกิดสมมุติว่าต้องคนจริงๆเนี่ยก็คือคนน้อยมากน้องมันจะกลายเป็นน้ำสีใสหมดแล้วอะ เห็นไหม เนี่ยคือทิ้งไปเป็นน้ำใสเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงเป็นคอลลาเจนที่พี่ว่าโอเค แล้วก็กินดีแล้วพี่ก็กินมาโดยตลอด แล้วที่สำคัญคือกินเปล่าๆอย่างเงี้ยดีที่สุดแล้วเพราะเราอย่าเอาน้ำตาลเข้าไปข้างในมากค่ะคือผสมน้ำเปล่าพี่ว่าดีที่สุดแล้วเนาะพอก็ ให้กินวันละแก้วก่อนนอนเอ้ยก่อนนอนหรือจริงๆแล้วกินตอนไหนก็ได้นะส่วนมากพี่แบบถ้าวันไหนช่วงอยากให้มันเด้งมากพี่ก็ตักไปเลยแล้วที่สำคัญคือเราซื้อกระปุกอย่างเงี้ย ให้ตายยังไงก็คุ้มนะจ๊ะแล้วถามว่าซื้อที่ไหนเดี๋ยวพี่จะทิ้ง IG ไว้ข้างบนนะฮะก็คือเขามีทั้งเป็นตัวแทนนะฮะก็คือพี่เอามาจากร้านพี่มนต์ดิงพาเลอร์วันนะเนาะแล้วก็สามารถสั่งกับตัวของเขาได้โดยตรงด้วย แล้วที่สำคัญอย่างที่พี่บอกแล้วว่าการที่เราจะเลือกซื้ออาหารเสริมชนิดใดๆก็ตามพยายามดูดีๆ แล้วก็ดูให้มันคุ้มเพราะว่าอย่างที่คนบอกว่าเฮ้ยสื่อโซเชียลอะยังไงมันพูดไปเชื่อได้หรอ แต่ถ้าเป็นส่วนตัวพี่นะ ถ้าพี่พูดอะไรพี่ก็มั่นใจว่าสิ่งนั้นพี่พูดพี่กินแล้วพี่ลองจริงๆ ไม่ได้ว่าพูดแบบว่าเฮ้ยคนนั้นให้มาคนนี้ให้มาไม่เพราะว่ามันไม่สามารถพี่ไม่สามารถจะพูดสิ่งที่พี่ไม่ได้ลองและมันไม่ได้ดีจริงได้ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้พี่กินและดีจริง พี่ก็แนะนำคนอื่นๆกินด้วยเหมือนกันนะฮะสำหรับตัว Ultimate Collagen ยังไงเดี๋ยวกินแก้วนี้ไปแล้วแล้วไงก็เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวคลิปยาวไปเนาะ